สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับรายการ SPU Weekly วันนี้มาอยู่กับอ้ำน้อยค่ะ จากคณะนิเทศศาสตร์สาขาสื่อสารการแสดงค่ะ มาติดตามเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในรั้ว SPU ว่าตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่เกิดขึ้น และจะมีกิจกรรมอะไรที่ตามมาเนี่ยจะสรุปให้ฟังจบปิ๊งในคลิปเดียว มาเริ่มสิ่งแรกด้วยการปรบมือ ขอแสดงความยินดีกับดร.นภัสนันท์ พันนิพาด้วยนะคะ ดร.นภัสนันท์ท่านได้รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 8 อันดับ CEO หญิงแกร่งใน SET 100 ซึ่งดร.ท่านเองก็เป็นศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ จากสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจของ SPU ของเราด้วยค่ะ จะบอกว่าทั้งสวยทั้งเก่งสมชื่อจริงๆ ไหนใครเคยไปเที่ยวศูนย์รักษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุจังหวัดกาญจนบุรีบ้างคะ จะบอกว่ามอเราได้มีการจัดโครงการฟื้นฟูธรรมชาติกับกิจกรรม sripatum USR จะบอกว่าเขาได้มีการไปปลูกป่าฟื้นฟูระบบนิเวศ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีต่อสังคมรวมถึงโลกของเราด้วยค่ะ ใครๆก็รู้จัก Campus Visit SPU เมื่อไม่นานมานี้น้องๆจากโรงเรียนวัดพุทธบูชาได้มา campus ที่คณะโลจิสติกส์งานนี้มันมากๆ ใครที่อยากจะมาเป็นแก๊งแบบเดี่ยวนะคะ หรือจะมามันๆแบบนี้ SPU ของเราก็ต้อนรับเสมอค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆ SPU ของเรานะคะ ที่ล่าสุดได้เปิดโอกาสให้น้องๆเด็ก66เข้ามาสัมภาษณ์คัดเลือกทุน SPU ตัวจริง งานนี้บอกเลยว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยงัดความสามารถออกมาสู้กันแบบหมัดต่อหมัดกันเลยทีเดียว เก่งๆกันทุกคนเลย ขอให้ได้รับข่าวดีมาเป็นเด็ก SPU ด้วยกันนะคะ ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่ฮ่าฮ่าฮุล่าฮุล่าฮุล่าเฮ่เฮ่มาเชียร์ทัพนักกีฬา SPU ที่ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการแข่งขันกีฬา มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 48 ดอกจานบ้านเชียงเกมกันดีกว่าค่ะ โอ้โห บอกเลยว่านักกีฬา SPU ของเราเนี่ยเต็มที่กันจริงๆ วันนี้อ้ำก็มีภาพกีฬามันๆมาให้ดูกันเป็นน้ำจิ้มกันก่อน ยังไงก็ส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬา SPU ของเรากันด้วยนะคะ Fighting ค่ะ ข่าวนี้สำหรับน้องๆม.ปลายค่ะ ใครที่ชอบออกแบบห้ามพลาดกันเลยนะ เพราะตอนนี้คณะสถาปัตยกรรมกำลังเปิดรับสมัครให้เข้ามาเวิร์กช็อปกันแบบแน่นๆเลย พบกับรุ่นพี่และอาจารย์มากฝีมือ ซึ่งในปีนี้มาในคอนเซปต์ Over the Rainbow แค่ชื่อคอนเซปต์ก็ว้าวแล้ว แต่ว่ายังไม่พอคณะนี้เขาพาไปงาน Bangkok Design Week 2023 ที่จัดกันทั่วกรุงเทพอีกด้วยค่ะ ใครสนใจนี่เลย QR code ตรงนี้นะคะ รีบสแกนแล้วก็ไปสมัครกันได้เลยค่ะ แต่บอกว่าต้องรีบนะคะ เพราะว่าจะหมดเขตแล้ว มาเจอกันนะ เป็นไงบ้างคะทุกคน หวังว่าวันนี้จะได้ข่าวดีๆ อะไรกลับไปเยอะๆเลยใช่ไหมคะ week หน้ามีอะไรเด็ดๆโดนๆเนี่ยเดี๋ยวอ้ำจะมาสับให้ฟังกันอีกนะคะ ส่วน week นี้อ้ำน้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่กับรายการ SPU Weekly เรื่องไหนเด็ด เทรนด์ไหนโดน เราจะเล่าให้ฟัง บ๊ายบาย